ไฮสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog นี้ค่ะ วันนี้นะคะรถไฟก็มาเที่ยวที่สวนลุมค่ะ มายิงปืนนะคะ ดูลุควันนี้สิคะเพื่อนๆ ชีคือแต่งหน้าแบบ แบวแบวคอนแทคเลนส์สีเขียว นึกว่าเป็นพญานาคี มิใช่นะคะ ดูสิคะวันนี้เรามาแอบแอบยิงปืนว้าย คือผู้ชายเยอะเวอร์ดูไว้ ชายน้อยตกน้ำเนี่ยค่ะลุควันนี้แบวแบวใส่ใส่ชุดชมพูพิงเกอร์ พิงเวอร์คุณแม่ อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะ กลัวยิงไม่ได้นะคะ ดูสิคะผู้หญิงสวยๆอะไรจะมายิงปืนไม่มีหรอกโลกนี้ แต่มีนะคะเนี่ยกำลังโดนสอนแล้ว คือคุณพี่สอนแล้วอุ้ยดูชี้จับแล้วค่ะ ชี้เล็งชี้เล็งชี้เล็งเป้า ชี้เล็งเป้าเอายัง เขาบอกว่าใส่เดี๋ยวเขาลองใส่ดูก่อน เล็งละอันนี้เขาบอกว่าเล็งเล็งนะน้องเล็งค่ะ เล็งเลย นี่ชี้เล็งละชี้กะชี้ย่อชี้กะแล้วชี้ทำอะไร ชี้จะยิงค่ะพี่ คือยังไม่ล็อกเป้ายังไม่คือตายเอียง คือเล็งไม่ตรงนะคะ คือจะยิงละ อ้าวยิงไปแล้วค่ะคุณแม่ ยิงไปแล้วชียิงแล้วค่ะ ชียิงสุดฤทธิ์น้อง ชียิงแบบไม่เล็งอ่ะ ชียิงแบบไม่เล็งเวอร์ ชียิงนั่นไงยิงมาแล้วค่ะโดนผ้าหมดเลย เป้าอยู่ไหนน้อง น้องยิงไม่โดนเป้าเลย โอ้ my god ชียิงไม่โดนเลยจ้ะ เขาก็เลยให้โอกาสมาแก้ตัวไงคุณพี่เขาบอกว่าหนูถ้าจะยิงแบบนั้นมันก็ไม่ได้มันเสีย feel เนาะจะไปยิงอะไรเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าหงายขึ้นหงายลงหงายขึ้นหงายลงนะ น้องนะ คือตั้งใจหน่อย คืออย่าเล่น คือติดสวยอะค่ะคือติดสวยนะ แล้วก็เอาใหม่เอาใหม่ยิงอีกเลยเล็งอีกเอ้ย คือยิงเวอร์อะค่ะคือเล็งเล็งเล็งแล้วก็ยิงชีก็จะเล็งอยู่นั้น คือนี่แหละ นี่นี่นี่ยิงเข้าไปสิคะคุณพี่ ยิงเข้าไปสิคะ จะมาดูบทสรุปกันว่าจะยิงเป๊ะหรือไม่เป๊ะนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบเป็นคนสวยอะเนาะมันก็จะยิงแบบ โดนบ้างไม่โดนบ้าง เพราะว่า feel ชะนีแอป ทั้งที่ไม่ใช่ชะนีเลย แต่ก็อยากสวยเหมือนชะนีแต่ก็ยังไม่เป็นชะนีมาก